สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สาวจะไปขึ้นรถรับส่งคนขับรอไปส่งลูกสาวบอส กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะนี้ หลังจากที่ทาง เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part One ได้มีการเผยคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในย่านพัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งได้จัดงานพัทยา Music Festival สองพันยี่สิบเอ็ด มหกรรมดนตรีที่มีคนเดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก โดยคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้ถ่ายคลิปของรถรับส่งที่เขียนหน้ารถว่ารับส่งฟรีพัทยา Music Festival สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เมื่อผู้ถ่ายคลิปเดินเข้าไปสอบถามคนขับรถว่ารถรับส่งจากพัทยากลางพัทยาเหนืออยู่ตรงไหน ก่อนคนขับจะหันมาตอบว่าไม่ทราบ พอดีมาส่งลูกสาวบอสอยู่ พร้อมบอกให้รอรถอีกคัน และระบุคันนี้ไม่ได้ไป เพราะรอไปส่งน้องกลุ่มนี้ ก่อนมีชายอีกคนพยายามเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม จากนั้นคนขับรถบอกว่าคนขับอีกคันยังไม่มา ทั้งนี้ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part One ระบุว่านักท่องเที่ยวสงสัยว่าฟรีหรือฟรีเฉพาะกลุ่มทีมงานก็แถลงหน่อยรถคันนี้มีไว้สำหรับรับส่งเฉพาะลูกบอสหรือคนไปเที่ยวในงานไม่สามารถใช้บริการได้หรอ สอบถามเห็นเขียนรับส่งฟรี แต่พอไปถามบอกไม่ไปรอไปส่งลูกสาวบอสงงมากค่ะพัทยา Music Festival สองพันยี่สิบเอ็ด งานดีแต่มาเจอแบ่งชนชั้นแบบนี้เพลียเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ